สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่อง ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง 59 นะครับ แล้วก็ทางเพจทางช่องข่าวไทยบ้านนำนะครับ <coughs> ทางเพจช่องเฮงรุ่งเรือง 59 ช่องจริงนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ทางกองสลากเพิ่นก็ประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ปรากฏว่า ตัวเลขที่ พี่น้อง FC ลุ้นๆกันอยู่ก็ มีหลายท่านก็อาจจะผิดหวัง แต่ว่าก็มีหลายท่านก็โชคดีคือกันนะครับ เลขท้าย 2 ตัวนี่ก็ 48 นะครับ ออก 48 ส่วน 3 ตัวบนนะครับ ก็ออก 629 3 ตัวท้ายก็ 408 041 นะครับ 3 ตัวหน้าก็ 917 แล้วก็ 195 มีหลายท่านโชคดีนะครับเด้อ สำหรับแนวทางนะครับผมที่พ่อเฮงได้เอามาอัปโหลดนำเสนอ กับพี่น้องท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 1 ที่ผ่านมากับมีหลายท่านนะครับ ที่แนวทางของเพิ่นกับพาพี่น้องโชคดีนะครับ แต่ว่าเสียดายของยายล้วน เพิ่นโทรบอกพ่อเฮงช่วงเที่ยงแล้วนะครับ เลขธูปเพิ่น ไม่มา 3 ตัวตรงเลย นะครับ 629 ของเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็โชคดี 5 บาทว่าซั่น <laughs> พ่อเฮงเฮ็ดคลิปบ่ทันหรอกนะครับ เพราะว่าตอนนั้นพ่อเฮงยังอยู่อุดรอยู่ พ่อเฮงไปธุระอยู่ ก็บ่เป็นหยัง ก็แก้ใหม่เด้อยายล้วนเด้อ เอามาลงให้ทันนะครับ ให้พี่น้องเพิ่นได้โชคดีนำ สำหรับแนวทางที่พ่อเฮงอัปโหลดลงไปในงวดที่ผ่านมานะครับ ที่เข้าไปก็มี อันนี้ก็ของคุณยายติ๊กนะครับ คุณยายติ๊กนี่เข้า 29 นะครับ อันนี้เพิ่นฝันว่า พ่อเพิ่นมาเขียนให้นะครับ พ่อผู้ที่เพิ่นเสียไปแล้ว ว่าเขียนให้หางเดียวเลย 129 นะครับ เข้า 29 นะครับ นี่ 3 ตัวเนี่ย เพิ่นจำได้ 6 063 129 ว่าซั่น ก็ตัดออกมา มาถูก 29 นะครับ เพิ่นโทรมาหาพ่อเฮงอยู่ตะเวน เพิ่นว่าโชคดีบ่ลูก ว่าซั่น <laughs> เลขตัวเก่า <laughs> วนมาออกอีกคือเก่า เอา ก็ ผู้โชคดีกับผู้บ่โชคดีก็มี นะครับ แล้วก็มีอาจารย์ได้อีกเนาะ อยู่นี่ ที่โชคดี ส่วนมากก็สิเป็น 38 หลายนะครับ 38 39 แล้วก็มีอีกนะครับ เพิ่นจุดธูปอยู่ไอ้ไข่นะครับ เพิ่นได้ 392 เพิ่นว่าเพิ่นโชคดีอยู่ 100 ว่าซั่น <laughs> แล้วแนวทางของเพิ่นก็เกือบถูกแล้วครับเนาะ เพิ่นให้ 19 คือพระเพิ่นมรณภาพนะครับ วันที่ 19 นะ อยู่บ้านหมู่ที่ 19 มีแต่เก้านะครับ เพิ่นเสี่ยงเลขเพิ่นก็ว่าฝันดีนะครับ เสี่ยงเลข 19 69 29 ตรงนี้ แล้วก็เลขธูปไอ้ไข่ เพิ่นก็โชคดี ของปู่พี่ไม้เพิ่นก็โชคดี ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเด้อ ที่ได้โชคดีกับแนวทางที่พ่อเฮงได้อัปโหลดลงไปนะครับเนาะ ส่วนของหลวงตาจ้อยนี่ เพิ่นฝันว่าหมูออกลูก เพิ่นตี 49 นะครับ เพิ่นให้วิ่ง 4 รูด 4 ให้ 49 กับ 46 กลับหัว ออก 48 นะครับ 48 นี่สิบ่ใครมีผู้อยากสนใจปานใดนะครับ เพราะว่าเป็นชุดที่ออกยากนะครับ บ่ใครออก โดนๆ มาออกเทื่อหนึ่งนะครับ เพิ่นให้เด่น 4 คือกัน คลิปแรกก็ได้นะครับนี่ คลิปแรกก็ให้เด่น 4 นะครับ 649 648 นะครับ อันนี้บ่ได้ตัดให้เลยนะครับ บ่ได้ตัด 649 648 มาเข้า 48 แต่แม่นตัดไปบนล่างคือเก่าก็ถูกนะครับ เพราะว่าเพิ่นให้เด่น 4 เด่น 4 เม็ดเดียวนะครับ หลวงตาจ้อย ของพ่อศรีเกตนะครับ พ่อศรีเกตนี่เข้าตกกลับนะครับ เลขเด่นของเพิ่นนี่เกือบเข้าอีกเด้นะครับ นี่ เลขเด่นเพิ่นสามตัวนี่ เห็นบ่ครับ 972 แม่นบ่ครับ นี่ ของเพิ่น เพิ่นให้ตกกลับนะครับ เป็น 92 92 93 99 09 เนี่ย หลักเก้าของเพิ่น นี่เลขเด่นของเพิ่น งวดก่อนก็มาแบบเดียวกัน งวดนี้ก็ได้แบบเดียวกัน อาจจะมีพี่น้องท่านผู้ชมโชคดีอยู่ดอกนะครับ 92 นะครับ อันของพ่อศรีเกตเข้า 92 นะครับเนาะ และของผู้ใดอีก ของอาจารย์หวังดีนี่เพิ่นว่า เพิ่นเว้าอยู่ตลอด เพิ่นว่าให้เลียนแบบพุทธพาณิชย์ เพิ่นว่า อย่าให้เสียให้ได้ตลอด วิ่ง 4 รูด 4 นะครับ 48 เพิ่นข้ามเลย เพิ่นให้ 49 ตัวเด่น อันนี้ก็บ่เสียนะครับ ได้คือเก่า คันรูด 4 ก็ได้คือเก่า ตามที่ตัวนี่เพิ่นให้รูด เพิ่นให้รูด 19 หาง ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน เพิ่นบ่ให้ปนกันนะครับ ของอาจารย์หวังดีนี่ก็โอเคนะครับ โอเคว่าแนวทางของเพิ่นให้มานี่ได้ลุ้นตลอดนะครับ โดยเฉพาะงวดที่ 5 แล้วนะครับ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นนะ พอเห็นก็ลองเบิ่งนำเพิ่น เฮ็ดคือเพิ่นอยู่ก็เลยได้ทุนคืนอยู่ <laughs> ตามอาจารย์หวังดีเพิ่น เพิ่นว่าให้รูด 4 <coughs> ก็เลยพอได้เล็ม แล้วของพ่อนำโชคนะครับ พ่อนำโชคนี่เข้าตัวตรงนะครับ 48 พ่อนำโชค เพิ่นว่าให้วิ่งบน วิ่งบนนี่ 3 นะครับ แล้วก็ตัวรองเป็น 4 นะครับ เพิ่นให้มาแค่ 48 37 49 38 ดึงลงล่างจั่งค่อยเข้านะครับ 48 ส่วนมากนี่หลายๆ อาจารย์เพิ่นก็สิให้มีเด่น 8 หลายนะครับ เด่น 8 เด่น 3 หลาย ของแม่ระยองคือกัน แม่ระยองก็วิ่งบนล่าง 3 กับ 4 ครับ เพิ่นให้ 39 มันออก 39 นะครับ ให้ 38 39 มันออก 39 บัดทีนี้บัดเฮามาเบิ่งนี่นะครับ <coughs> เด่น 4 เข้า 48 ด้วยครับเด้อ ของแม่ระยองนะครับ เพิ่นนี่ไปบนล่าง เกือบแม่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ของแม่ระยองเพิ่นมา 48 นะครับ เพิ่นให้ 48 49 40 จะๆ นะครับ เป็นแนวทางที่พ่อเฮงเบิ่งแล้วเข้านะครับ ที่ตัวตรงก็มีของแม่ระยอง ของพ่อนำโชคแน่นะครับ ของยายติ๊ก ของพ่อศรีเกต เอา ก็ฝากติดตามเด้อครับเด้อ อันนี้เอามาเป็นข้อมูลให้พี่น้องได้เบิ่ง ปฏิว่าเอาของผู้ใดเข้าแน่ อาจจะบ่เห็นทุกคลิปจังซี่นะครับ FC ทุกท่าน อาจจะบ่เห็นทุกคลิป พ่อเฮงก็เอามาเป็นบางส่วนนะครับ มาเป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC นะครับเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องนำแน่นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ ผู้ท่านได้กดติดตามก็ได้นะครับ ผู้กดติดตามไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเด้อ สำหรับแนวทางก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ อาจารย์นะครับ ทุกสำนักนะ ทุกอาจารย์ที่ได้ให้ความไว้วางใจกับพ่อเฮงนะครับ ให้พ่อเฮงนำเอาแนวทางของท่านมาอัปโหลดนะครับ มานำเสนอให้พี่น้อง FC ได้โชคดีนะครับ แม่ระยองช่วงนี้มาแฮงนะครับ มาแรงนะครับ แม่ระยอง บ่ว่าสิเป็นตำไทยตำลาว มาตลอดนะครับ อ่ะ มื้ออื่นก็ตามตำลาวของแม่ระยองคือเก่านะครับ หรือเป็นของอาจารย์ร่มโพธิ์ พระอาจารย์ร่มโพธิ์คือกันนะครับ งวดนี้เพิ่นเข้าแต่ตัววิ่ง เสียดายอยู่ เพิ่นให้ 49 ออก 48 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางนะครับเด้อ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอา จั่งมาตามกันในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผม ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง โชคดีโชคหมานนำกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ